สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเมธาพรแหวนหล่อนะคะ วันนี้พี่ติ๊กจะพามาตำนะคะ ซั่วมาม่าใส่ หมูยออุบลนะคะ ทุกคนอร่อยอร่อยนะคะแซ่บๆนัวๆกันเลยจ้ะ ใส่พริกก่อนนะคะ ผงนัวนิดหน่อย ถั่วฝักยาวนิดหน่อยนะคะทุกคน มะเขือเทศ เสร็จ ก็มะนาวนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคน น้ำปลาร้านะคะแซ่บๆนัวๆนะคะ ใส่ปี๊บนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยทุกคน หอมมากเลยค่ะ อืม เสร็จ ใส่หมูยอลงไป อืม ใส่เส้นลงไปค่ะ หน้าตาสิคะทุกคน รับประกันความแซ่บนัวนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แซ่บแซ่บนัวนัวเลย ดูหน้าตาจ้าทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำซั่วนะคะ มาม่านะคะ หมูยอ อุบลค่ะ